ความสะอาดตอน ขึ้นมาเวลาเนี่ยก็ สวยงาม
นี่คือศาลาทวดร่มแก้วทวดร่มเมืองนะครับซึ่ง อาจจะเป็นศาลาที่เชื่อกันว่านะครับทวดร่มแก้วร่มเมืองนะครับเป็นสามีภรรยาและก็เป็นพญางูจงอางที่ใหญ่ที่สุดปกปักรักษาพี่น้อง ชุมชนบ้านไทรงดแห่งนี้นะครับจนเป็นความเชื่อความศรัทธาเป็นตำนานสืบทอดมาผู้คนในอดีตก็จะเคารพสักการะบูชานะครับเชื่อว่าทวดร่มแก้วร่มเมืองจะเป็นทวดที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ดูแลปกปักรักษาพี่น้องชาวบ้านไทรงดแห่งนี้ครับสัญลักษณ์ของต้นไทร สัญลักษณ์ต้นไทรก็คือบ้านไทรงดแห่งนี้เองนะครับซึ่งเชื่อกันว่า ในตำนานนะครับเล่าต่อกันมาว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ พระสุทน นะครับได้ลงไปเล่นน้ำในสระโบกกรณีสระโนราโนดิตนะครับแล้วก็หลังจากนั้น เล่นน้ำเสร็จก็โผล่มาบินเกาะที่ต้นไทรอย่างนี้นะครับแล้วก็บินจากหายไปในที่สุดต้นไทรก็หยุดการเจริญเติบโตจึงเป็นที่มาของคำว่าบ้านไทรงดนะครับก็จะเป็นต้นไทรที่แผ่กิ่งก้านสาขานะครับแล้วก็ต้นใหญ่มากทีเดียวจนเป็นที่เคารพสักการะบูชาตามความเชื่อของ ชุมชนบ้านไทรงดแห่งนี้นะครับ สุโขปุญญสะอุจจโยสุโขปุญญสะอุจจโยการสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้การสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้ รายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำวันนี้พาคุณผู้ชมมาร่วมบุญร่วมกุศลในการทอดกฐินสามัคคีณสถานที่นี่ก็คือสำนักปฏิบัติธรรมร่มแก้วกัลยานะครับคุณผู้ชมครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญ มายังคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับที่ท่านมีโอกาสได้ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับขอให้ท่านรับส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับคุณผู้ชมครับณสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรม ร่มแก้วกัลยาซึ่งสถานที่นี่ก็จะอยู่ เชิงเขาเนินเขานะครับเป็น location เป็นภูมิทัศน์ที่สวยสดงดงามเหมาะสำหรับในการปฏิบัติธรรมนะครับฝึกสมาธินะครับนั่งสมาธิสำรวมกายวาจาใจศีลสมาธิปัญญานะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ทางสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมร่มแก้วกัลยาก็กำหนดให้มีการทอดกฐินสามัคคี นอกจากเป็นไปตามพระธรรมพระวินัยแล้วนะครับเพื่อที่พระภิกษุสงฆ์จะได้กรานกฐินนะครับที่ร่มรื่นร่มเย็นแล้วก็ตามความเชื่อความศรัทธา
เป็นบรรยากาศคุณผู้ชมครับ
บรรพบุรุษบรรพชนที่อยู่ในบ้านไทรงดแห่งนี้นะครับเชื่อว่าทวดร่มแก้วนะครับทวด ร่มแก้ว ทวด ร่มแก้วร่มเมืองนะครับซึ่งเป็นทวดพญางู จงอางที่ เชื่อกันว่าปกปักรักษาพี่น้องชาวบ้านไทรงดแห่งนี้นะครับด้วยความเชื่อความศรัทธาว่า ทวด ร่มแก้วร่มเมืองนะครับซึ่งเป็นที่เคารพสักการะบูชาของ ชาวบ้านที่ทราบพุทธประวัติในเรื่องของ พญางูจงอางนะครับซึ่งก็จะมีรูปเป็นสัญลักษณ์อยู่หน้าสถานที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวคงจะได้ ชมคลิปในส่วนของรายละเอียดของสำนักปฏิบัติธรรมร่มแก้วกัลยา แกงเขียวหวานกินกับขนมจีนแล้วก็นี่ไข่พะโล้นะครับโอ้โหน่ารับประทานทั้งนั้นเลยนะครับสุดยอดมากๆนี่ครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่อิ่มบุญแล้วครับอิ่มท้องอย่างเดียวไม่พอเราก็ได้อิ่มบุญผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับโรงทานแห่งนี้นะครับ ก็มีอาหาร ทางด้านเจนะครับซึ่งเป็นโรงทานที่มีคุณภาพมีความสะอาดถูกหลักอนามัยแล้วก็อัธยาศัยของผู้ปรุงอาหารนี้น่ารักทุกคนนะครับคุณผู้ชมครับส้มตำถ้าถามคุณเพลินพรมแดนนักร้องลูกทุ่งบอกว่าพริกละมัดซูไมอริดอยทานแล้วต้องอร่อยดีแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับนี่ มีเมนูอาหารให้เลือกเยอะแยะนะครับมีผัดหมี่มีขนมจีนมีไข่ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นโรงทานที่เกิดจากความศรัทธานะครับที่มาช่วยงาน ทอดกฐินในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับส้มตำนี้ยังขาดลีลาอยู่นิดหนึ่งครับ ปกติแล้วจะควงสากกระเบือควงซ้ายควงขวาและดูแล้วก็น่ารับประทานนะครับเป็นจุดขายแม่ค้าเงยหน้าสู่กล้องยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยสุดยอดมากๆ
โอนนะครับได้เกือบ8,800,000นะครับก็เป็นสำนักเล็กๆนะครับแต่ว่าพลังศรัทธาก็หลั่งไหลกันมานะครับทุกทั่วทิศมันนี้นะครับเราก็มาครั้งที่เราก็เป็นสำนักสงฆ์หลวงแก้วกัลยา
คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับมาสำนักสงฆ์ร่มแก้วกัลยาแล้วนอกจากจะได้บุญได้กุศลแล้วเราก็ได้อิ่มท้องด้วยนะครับซึ่ง แม่ค้าพ่อค้าขนมครกเจ้านี้มาจากอำเภอปากพนัง สุดยอดมากๆนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูว่าอร่อยตามคำเล่าลือหรือเปล่านะครับถ้าท่านทานขนมครกที่อื่นแล้ว นะครับแล้วลองมาทานร้านนี้ว่ามันจะกรอบนอกแล้วจะนุ่มใน ทานแล้วอร่อยมากถ้าถามคุณเพลินพรหมแดนบอกว่าพริกละมัดซูไมอารีดอยเดี๋ยวลองทานให้ดูนะครับอย่าอิจฉานะครับ แต่ร้อนมากคุณผู้ชมครับร้อนมากนะครับเดี๋ยวก็ทานขออนุญาตนะครับขออนุญาตทาน อร่อยจริงๆครับคุณผู้ชมครับอร่อยไม่ใช่โชเล่นะครับอย่างนี้ของแท้ไม่ใช่โม้เหมือนสมรักนะครับ อร่อยมากครับคุณผู้ชมครับ กรอบนอกและก็นุ่มใน มันนะครับถ้าอยากจะหวานก็จิ้มน้ำตาลต่างหากนะครับเดี๋ยวขอชิมอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่โม้อร่อยร้อนหน่อยอร่อยมาก ขอบคุณเจ้าของร้านนี้นะครับ ทอดกันไม่ทันเลยนะครับเวกกันไม่ทันเลยทั้งหมด รางก็มีข้าวสังหยด มีข้าวไลบรารีด้วยนะครับข้าวไลบรารีด้วยนะครับสุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศที่สุดยอดของโรงทานงานเลี้ยงทอดกฐินสามัคคีสำนักสงฆ์ร่มแก้วกัลยา
เจ้าคณะอำเภอ หัวไทร เชิญตามได้มาร่วมด้วยมีพระอาจารย์ตุ่มประภัสโร แล้วก็เจ้าวาดวัดบางบ่อนะคะท่านผู้ชายไปบวชที่นี่นะคะ รถล้อรถของแม่แก้วนี่
คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับสุโขปุญญสะอุจโยสุโขปุญญสะอุจโยวันนี้เราได้มีโอกาสได้มาร่วม สร้างสมบุญนะครับร่วมทอดกฐินสามัคคีณสำนักสงฆ์ร่มแก้วกัลยานะครับอยู่ที่ บ้านไทรงดตำบลทรายขาวหัวไทรนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งขณะนี้พระคุณเจ้ากำลังฉันพระทหารเพล ซึ่งวันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสได้รับเกียรติจาก แม่แก้วกัลยานะครับ ซึ่งเป็นเจ้าสำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับที่คอยดูแลประพฤติดีประพฤติชอบในการ ดูแลสำนักแห่งนี้ได้รับการพัฒนาได้รับความเจริญตามลำดับนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยสักเล็กๆน้อยๆ
ค่ะก็ขออาราธนาคณะศรัทธาทุกท่านนะคะ แม่แก้วก็อยู่ที่สำนักสงฆ์ร่มแก้วกัลยา แล้วก็ที่นี่เป็นพื้นที่ที่แม่แก้วได้ รับความเมตตาจากพระคุณเจ้านะคะ ได้ร่วมสร้างเป็นพื้นที่ ภาวนาแล้วก็พื้นที่ที่ใช้เจริญกรรมฐาน ก็พยายามสร้างสรรค์นะคะ ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อให้ได้เกิดประโยชน์ ให้กับผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่มีความชอบหรือมี เจตนาที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมนะคะร่มแก้วกัลยายินดีต้อนรับทุกท่าน
แต่ตลอดปีแล้วก็ปีนี้เหมือนเมื่อวานแล้วก็เมื่อวานซืนโน้นประมาณรอบที่ผ่านมาแม่แก้วเพิ่งลงมาจากอีสานเพิ่งมาถึงภาคใต้เมื่อวันที่16มาถึงร่มแก้วในวันที่16นะคะแล้ว พระเดชพระคุณท่านในวัดแต่ละอย่างแม่แก้วต้องมีการพิจารณา ค่อนข้างมาก แต่ละบาทแต่ละสตางค์ถ้าเราใช้ไม่เป็นเนี่ย ให้ท่านได้อนุโมทนารับในส่วนบุญที่ดำเนินอยู่ตลอดนะคะในทุกวัน
ณสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรม ร่มแก้วกัลยาอย่างนี้นะครับซึ่งเป็นเนินเขาสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ50 เมตรนะครับโดยประมาณนะครับซึ่งตอนนี้ ก็จะถึงเวลาที่จะแห่พุ่มกฐินนะครับซึ่งวัด สำนักสงฆ์แห่งนี้ก็จะเป็นสำนักที่เน้นไปทาง ปฏิบัติธรรมนะครับ นั่งสมาธิวิปัสสนานะครับก็จะ เน้นเรื่องของความเงียบนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีเครื่องประโคมจะไม่มีกลองยาวจะไม่มีดนตรีบรรเลงใดๆทั้งสิ้นนะครับเน้นเรื่องความเงียบสงบนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ ขบวนพุ่มกฐินก็จะค่อยๆทยอยเดินขึ้นมา ที่บน ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ณสถานที่นี้นะครับตอนนี้แม่แก้วกัลยานะครับก็เดินขึ้นมาแล้วนะครับเดินขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับขออนุโมทนาสาธุบุญมายังคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับที่ท่านได้มีโอกาสได้มาร่วมบุญร่วมกุศล ในการทอดกฐินสามัคคีณสำนักสงฆ์ ร่มแก้วกัลยาณวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ขอให้สุขโขปุญญสะอุจโยสุขโขปุญญสะอุจโยการสังสม ครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับขณะนี้ผมมายืนอยู่บนเนินสูงณสถานที่นี้นะครับซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับซึ่งขณะนี้ก็มี พุทธบริษัทนะครับนักบุญทั้งหลายกำลังที่จะแห่ทักษิณาวัตรเวียนขวา3รอบในการแห่พุ่มกฐินซึ่งทุกคนมาด้วยความตั้งใจที่จะมาก่อเกี่ยวบุญนะครับมาต่อยอดบุญนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอให้คุณผู้ชมที่มีโอกาสได้ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้รับส่วนบุญส่วนกุศลและก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับ ซึ่งบนเนินยอดเขา ในเทือกเขาพระบาทแห่งนี้นะครับเป็นวิวทิวทัศน์ที่มองไปด้านหลังสวยสดงดงามเหลือเกินนะครับเต็มไปด้วยธรรมชาติเต็มไปด้วยเทือกเขาที่มีต้นยางพารานะครับแล้วก็ต้นไม้นานาชนิดนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศของนักบุญที่กำลังจะแห่พุ่มกฐินด้วยความเงียบอาการสงบไม่เหมือนกับวัดอื่นๆที่มีคณะกลองยาวมีการบรรเลงเพลงนะครับมีดนตรีแต่ว่าวันนี้เน้นทางด้าน ศีลสมาธิปัญญาเน้นทางด้านการปฏิบัติในด้านของความเงียบสงบนะครับซึ่งจะเน้นไปทางด้านกรรมฐานนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับผู้ที่มาณสถานที่นี้นะครับก็จะเข้าใจบริบทแล้วก็เข้าใจเรื่องของการปฏิบัตินะครับเพื่อที่จะให้เป็นไปตามกฎระเบียบของสำนักสงฆ์ร่มแก้วกัลยานะครับคุณผู้ชมครับทุกท่านการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยบริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับเปิดให้บริการทุกวันติดต่อได้ที่หมายเลข 0841288155 นะครับ 0841288155 นะครับครับ ด้านหลังนี้ก็จะเขียนว่าห้ามเข้านะครับเขตพระภิกษุสงฆ์ สำหรับนั่งสมาธิต้องการความเงียบสงบนะครับคุณผู้ชมครับก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดถูกใจเหมือนมาลัยสวรรค์ให้ด้วยนะครับถ้าชมในช่อง YouTube กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับถ้าท่านชมใน Facebook นะครับ ใน Facebook ก็กดแชร์กดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากทีเดียวนะครับซึ่งเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยสดงดงามนะครับคุณผู้ชมครับมองไปทางด้านหลังผมแล้วก็จะเป็นเทือกเขาพระบาทนะครับหลายคนบอกว่าเทือกเขาพระบาทอย่างนี้ถ้ามองดูอีกทีเหมือนเทือกเขาร็อกกี้ นะครับร็อกกี้ของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็เป็นเทือกเขาที่สวยงามเป็นภูมิทัศน์ที่สวยสดงดงามนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้ชมบรรยากาศดีๆอย่างนี้นะครับผมดีเจวิเชียร ด้วงพริ้มพร้อมที่จะ เก็บภาพดีๆสวยๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดถูกใจเหมือนมาลัยสวรรค์ให้กับดีเจวิเชียร ด้วงพริ้มด้วยนะครับ
รวมอยู่ที่ทานศีลภาวนา ที่นั่น ยังเป็นพื้นที่ของ
คุณผู้ชมครับด้านหลังนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ทีเดียวนะครับ กว่าจะก่อสร้างอย่างนี้ได้ต้องมีบุญบารมี ต้องมีบุญบารมีมากพอสมควรนะครับที่จะสร้าง พระพุทธรูปมีบุญบารมีพอสมควรนะครับที่จะสร้างองค์ใหญ่ๆอย่างนี้ได้เพราะว่าต้องนำมาขึ้นบนเขาที่สูงมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับคลิปวิดีโอคลิปนี้ขอให้ทุกท่านรับส่วนบุญส่วนกุศลขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับ
สัมพุทธัสสะ
ปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะ